วันนี้เห็นใน อินเทอร์เน็ตเรา มันมีเห็นในมติชนเห็นในผู้จัดการ ว่าประเทศลาวก็ได้สร้างในคอนโดมิเนียมขึ้นมา นั้นตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็พัฒนา เราก็พัฒนา แต่อย่างที่ผมเรียนอ่ะ เราพัฒนาเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะ เขาเริ่มพัฒนาเวียดนามเนี่ยเริ่มพัฒนา 20 ปีที่แล้วนะ รัสเซียกัมพูชาเริ่มพัฒนา 10 ปีที่แล้ว มันก็เป็น step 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 นั้นในการพัฒนาเนี่ยก็นักลงทุนก็เข้าไป นักลงทุนจากต่างชาติเนี่ยอย่างเช่นเกาหลี อย่างเช่นจีน อย่างเช่นมาเลก็เข้าไปในประเทศต่างๆแล้วรวมทั้งไทย
นายธนิศักดิ์บุญกมลศรีศักดิ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 5 วิเคราะห์ถึงการเติบโตด้านเศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้าน ที่วันนี้แต่ละประเทศกำลังตื่นตัว กับการพัฒนาเศรษฐกิจในประเทศครั้งใหญ่ในหลายรอบปี เพื่อให้ประเทศตนสามารถแข่งขันทางการค้าได้อย่างสง่างาม ในเวทีประชาคมอาเซียนและเวทีโลก โดยขณะนี้แต่ละประเทศกำลังหาช่องทาง การดึงดูดนักลงทุนชาวต่างชาติ ให้หันมาลงทุนในประเทศตนให้มากที่สุด ซึ่งจะเป็นกลไกการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และสร้างรายได้ให้แก่คนในประเทศ โดยประเทศไทยถือเป็นประเทศหนึ่งที่มีนักธุรกิจสนใจไปลงทุนที่ประเทศกัมพูชา ลาว และเวียดนามเป็นจำนวนมาก ซึ่ง 3 ประเทศดังกล่าว รัฐบาลของแต่ละประเทศได้เตรียมนโยบายที่จะเอื้อประโยชน์ให้แก่ผู้ลงทุนอยู่แล้ว แต่ขณะเดียวกันหากผู้ลงทุนไม่ทราบถึงข้อมูลด้านการเมืองเศรษฐกิจกฎหมายและสังคมของประเทศที่ตนสนใจลงทุน การลงทุนจากที่หวังกำไรก็อาจกลายเป็นขาดทุน เหมือนนักธุรกิจไทยบางรายที่กำลังประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้
เล่าเคสหนึ่งให้ฟังโรงน้ำตาล นะโรงน้ำตาลเนี่ยทางของโรงน้ำตาลไทยก็มีความประสงค์ จะเข้าไปปลูกอ้อย แล้วนำอ้อยออกจากลาวเข้ามาอยู่ฝั่งไทย ก็คิดกันอย่างนั้น ระยะแรกก็ติดต่อก็เป็นอย่างนั้น ติดต่อเขาก็เป็นอย่างนั้น ติดต่อไปติดต่อมามี sign contract เรียบร้อย พอ sign contract เรียบร้อยสิ่งที่โรงน้ำตาลเจอ คนลาวเนี่ย ต้องพูดบอกว่าเขาเนี่ย เป็นภาคเกษตร แต่ถามว่าเขามีความรู้เรื่องปลูกอ้อยไหม ไม่มี ปลูกอ้อยไม่มี ก็ต้องจัดหลักสูตรในการสอนวิธีปลูกอ้อย ให้เขาถูกไหม ถามว่าที่ดินที่ให้มาเนี่ยที่ดินเป็นไง เป็นป่าเสื่อมโทรม พอป่าเสื่อมโทรมปุ๊บไม่มีระบบน้ำก็ทำขุดบ่อน้ำ ปรับพื้นที่ ทำถนน จากสวนออกสู่ถนนใหญ่
สิ่งสำคัญนอกเหนือจากการรู้ข้อมูลด้านการเมืองเศรษฐกิจกฎหมายและสังคมของประเทศที่ตนสนใจลงทุน คือพฤติกรรมของผู้บริโภคในแต่ละประเทศ นายธนิตศักดิ์บุญกมลศรีศักดิ์บอกว่า หากผู้ประกอบการไทยอ่านความต้องการของผู้บริโภคในแต่ละประเทศได้อย่างเฉียบขาด จะทำให้ธุรกิจที่จะเข้าไปลงทุนประสบความสำเร็จ
ที่ผมยังไม่เห็นกับตาแต่ผมได้ยินมาว่าชายสี่บะหมี่เกี๊ยวไปอยู่ในลาว ขายแฟรนไชส์ เมื่อก่อนนี้ในประเทศลาวมันจะมีแต่เฝอ ที่ได้รับอิทธิพลมาจากเวียดนามถูกไหม ปรากฏเดี๋ยวนี้สปป.ลาวนี่ก็จะมีชายสี่บะหมี่เกี๊ยวเราขายแฟรนไชส์แล้วก็มาลง พอชายสี่บะหมี่เกี๊ยวขายขึ้นมาปรากฏคนเริ่มนิยมพอคนเริ่มนิยมหมายถึงมันก็จูงให้คนไปกินข้าวนอกบ้านมากกว่าในบ้านกินข้าวข้างนอกเนี่ย คล้ายๆคนไทย แต่ของเรายังกินไอ้หมูกระทะถูกไหมแต่ของเขาไม่ใช่เขากินเป็นภัตตาคารแล้วก็มีการเสิร์ฟแต่จุดหนึ่งที่ต่างกันนิดหนึ่งก็คือ เขมรเนี่ย ถ้าเป็นร้านอาหารที่ดีเขาก็จะมีการลำฮะโดยลำโดยใช้คนพื้นเมืองลำคนเขมรลำประกอบกับระนาด กับเครื่องดนตรีโบราณ
โดยวันนี้สินค้าหลายตัวที่เป็นแบรนด์ไทยต่างได้รับความนิยมจากคนในประเทศเพื่อนบ้านสูงกว่าแบรนด์ในประเทศของเขาเอง เนื่องจากคนในประเทศเพื่อนบ้านยังคงเชื่อคุณภาพสินค้าของประเทศไทย จึงทำให้หากมีนักลงทุนไทยเข้าไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้น จะเป็นที่สนใจของคนในประเทศเพื่อนบ้านแต่อย่างไรก็ตาม ธุรกิจที่ลงทุนอาจไม่ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังไว้ หากไม่มีการศึกษาสภาพแวดล้อมและสังคมของประเทศที่เข้าไปลงทุน พิรพัฒน์ รัตนพงษ์ธราถ่ายภาพ สิกิตรีเกิดมงคล ทีมข่าวโฮมทีวีรายงาน